สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งจะพามาชมรถ NISSAN NAVARA นะคะ รุ่น SL ค่ะ ราคา 69,000 บาทนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีดำ interlock นะคะ โลโก้ของ Pro 4X ค่ะ ตกแต่งด้วยตัวหนังสือสีแดงนะคะนาวาร่าค่ะ ดูเท่มากๆนะคะ มาด้วยครอบไฟหน้าสีดำนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถค่ะ ติดตั้งซุ้มล้อขนาดใหญ่สีดำด้านนะคะ ก็ดูเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นค่ะ ยางจะเป็นยาง all terrain นะคะ ขนาด 265/70 R16 ค่ะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีแดงภูเขานะคะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะสำหรับด้านหลังเราก็ติดตั้ง roll bar เหล็กให้นะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถค่ะ ด้านหลังก็คือจะเป็นสติกเกอร์ Pro 2X นะคะ ลูกค้าเลือกลายนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านหลังเราก็จะตกแต่งด้วยครอบไฟท้ายสีดำนะคะ มีคำว่าตัวหนังสือนาวาร่าสีแดงค่ะ ตกแต่งด้วยโลโก้สีดำ Pro 4X นะคะ ตัวหนังสือสีแดงค่ะ รุ่นนี้จะเป็น Navara SL นะคะ แล้วก็แถมกันชนท้ายให้นะคะ แถมกระบะไลเนอร์ให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็คือตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถ 39,000 เท่านั้นค่ะ แต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อผึ้งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0617423994 ค่ะ ผึ้งแต่งให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย ดาว 39,000 เท่านั้นนะคะ แถมให้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ